สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนทุกคนพี่น้องจ้า
เจ้าห้องกินกิน
จำปาเด้อ
อันนี้ไปหน่อยหนึ่งเฮ้ย
มัด บอก
อืม
บอกมันหากูเด้อ
โอ้
ใช่
ว่ากินข้าวใหญ่ๆให้
โอมได้สะ
ปลาลูกเบิ่งเนาะ
บ่เมื่อเลย
เมื่อแล้ว
เออเมื่อไป
เฮ้ยจอยให้มาไปเฮ้ย อืมไปอีกไปอีก เฮ้ยไปอีกมันบ่เห็นเลย
ทำแล้วครับ
เที่ยงไม่อยากเจาะเนาะ
อืม
เที่ยง
เฮาเอาพักอืมพักเพิ่นน่ะ
อ๋อ
อืมอ่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนาง
สองเนาะ
โอเคอยู่
เอาขอเลยเอาเลย อ้าวสบายดีปลาลุงกินข้าวตอนเที่ยง
กินข้าวนำกันเด้อจ้า
จำปลา
เมนูเพิ่นก็จ้ำปลาคั่นส้มบักนาวเรียบร้อยเนาะ
แซ่บแซ่บเลย
แต่ว่าเฮาน่ะอิ่มไปแล้ว
คุ้มมันลำเลย
อิ่มอ้อมหมูเจ้าของดอก
อาถึงมาหอดแล้วก็อ่าเลย มื้อเช้ากินแกงหอยหน่อยหนึ่งปลาลูกเปิดขาดหน้า
อืม
มอด บอกมันหากูเนี่ย
ไปใส่ มาเอาเสื้อผ้า อืม โอ้ พี่น้องเอ้ยเฮานี่กินบ่ลงแล้วพี่น้องเอ้ยเฮานี่ หักได้ตลอดลุงแหละนะ
อืม
บ่ไหวแล้วเฮานี่ว่าซั่น
ก็คุยคำใหญ่ๆว่า
อืม
จำปลาเด้อนี่ แซ่บๆว่า
ผักสองผ้าเนาะบ่รู้ผักกันนะ สังเกตผักข้างโน่นนะลุงแหละโอ้ยเต็มจอข่อยอย่าบอกแน่บ่ใช่เบิ่งผักนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดจ้ะ ผักขาวทอง
แต่มันพริกละลายเนาะ
ผักตาวผักสองผ้า
อืม
ผักเสริม
อืม
ที่กว่ากันหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
พักนางเลิศตรงนี้
ผักนางเลิศ
แซ่บแซ่บเลย
โอ้เบิ่งไว้มากก็งามบ่ลุงไอ้สีผมซะจอยนะ
อืม
งามบ่
เอาอีกแล้ว
ที่บอกหวาดีไหม
เบิดมือนะ
เออ ผู้อัน
จ่อยงามปะลูก
ไปไปเซ็ตอีจ่อยซะ
โอ้ย
ได้อีจ่อยเฮ็ดเมียมันก็ดีซะอีจ่อยเนาะจ่อย
เราหยอกซื่อๆได้อยู่ เนาะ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 ซะจอย
จะจ่อยเอาบ่
มึงเศร้าอยู่จ่อย
บ่ป่ะ
อืม อีจ่อยไปเสร็จมึงหมด
นอนตื่น
คอยขี้ข้าน
เลย
นอนตื่นเก้าโมงสิบโมงวะอืม
มาซะจอยเป็นนั่นใด
นอนเก้าโมงสิบโมงบ่ได้ถือสากกระเบืออีจ่อย
หาใหม่
ห้าวใหม่ว่าซั่น
อืม
โทรโทรน้ำลายกับปิดเครื่องไปเลย
อืม
ถ้าจ่อยหับบ่ได้บ่
แซ่บแฮงลุงแหล่แซ่บอยู่หันมาหาปลาลุงมึงดูหะ
อืม
ถ้าจ่อยหับบ่ได้นอนตื่นสวย
แซ่บ เจ้า
อื
ทำไร
ม
เศร้าละเศร้าเด้อบ่
บ่มีหยังที่ว่าลุงแหล่บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
ใช้บัตรอย่าง
อื้อหือ
แต่เบิดมาข้ามกับเบิดหยกหนึ่ง
อืมเบิดถาดหนึ่งนะ
พุ่นเด้อ
น้องมิวบ่กินบ่
กินข้าวมาแล้วสบายดีปาลูก
<laughs> ไปใส่ลุงแหละ
หยุดกัน
โอ้ย อิ่มแล้ว
ไปหา
พวกร้ายไปได้ค่ะ
โอ้ย
ตามกระปุ่น
บ่ได้สมิน
คือเฮาเนี่ยก็ท่วงเฮาหลายเฮาเฮาลูกๆเลยเฮาน่ะ
อันนี้บ่ได้สมินนะไปจากท่วงกับท่วง
มันมดเด้
กินให้ปลาลุงเบิ่งจำปลาใช่ไหมมันแซ่บปลาลุง
ไดกันดาวโอ้ยบักอันนี้หมักเป็นที่เสียเนี่ย ยาซื่อนะ
อืมกระท่วงลาย
ตัวหนึ่งมาท่วงลายตัวหนึ่งบ่สอง
มันตัวนึงก็เพื่องหนึ่ง
ต้มสม
คือบ่เบิดดิ้นเนาะ
อันเดี๋ยวเฮากลับบ้านเลย
ขอเพลงบ่ายบอก
ฮะ ไปอาบน้ำก่อน
มีธุระเขาเยี่ยม
เด้อ
ไม่รู้ล่ะ
มีธุระ
ดิฉันก็มี
เอาโหลดอาเป็นอันนี้ก่อนนะ ไปเปลี่ยนให้ก่อน
ขี่
เขามีธุระเขาก็ไป
เอาไปเดี๋ยวกูจะเอาเก็บอยู่เอาไปใส่เลย
อ่ะ
ใช้กระแจน่ะสนั่น
เจ้าจะไปใส่ถึงแหละจะท้าอีจอย แหงมาขี่รถข่อยเขาเมื่อข่อยจะขี่รถมัน
ไปก่อนเอามัน
มีแผน
เอาเอาให้ใส่ยัง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เข่งโซให้
เพียงโชว์เลยก็ใส่น้ำมันเลียนโช
นะบอกไปแมบ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้คอย เดี๋ยวเมื่อก่อนสิมาจ่าย มันจะสิบ่เสียเวลาเฮา
กี่สามเดือนเนาะเราจะทำเดือนไทยเนาะ
ปกตินะเดือนละเถื่อเปลี่ยนนะคันมีเงินซื้อนะ
ทนไม่ทนนะตัว
อืม เสียไปหน่อย
เดือนกับบัวไทย
เราจอยหมอน้ำตก
อืม
ไปเจ๊ทำค้าของลุงรู้ล่ะ
เลยเจ๊
ของลุงอ่อนเด้
ฮะ ว้าเสื้อผ้าก็ใช่บ่
อืม เป็นนักคนกินอิ่มเนาะ
อืม
อะไรก็คุ้มเขา
ผมกำลังเสพจำปลาอยู่
ถ้าจ้างเมื่อแล้วเขาสิขี่รถเมื่อ
ก็ขี่รถเมื่อน้ำบักมอสนี่ก็ไปขาไหน
โอ้ยเจ๊จ่อยจังไงแล้วอันนั้นพาดตกห่วยเบิ่งในห่วยน้ำก็เพียงท่อ
อืม
บ่ตายข้าห่วยเนี่ยติ
จำปลาต้องคุยเกี่ยวละลายเนาะ
มันสิยานยานยังไม่ห้องน้ำหน่อยเดียวหนึ่งมันบกแล้วทำหนังว่านน้ำด้วยนะ
บอกเลยพี่นาง
บกข้อ
หามานะบักหลายๆเนาะ
บกแล้ว
มีเมื่อได้ใส่จ่อย
ฮะ
แล้วมาจ่ายหันสั่งเลย
ไว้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 เดี๋ยวก็สิเมื่อตามอยู่แหละ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เออ
เข่งโซรถแล้วก็เติมน้ำมัน เติมไอ้ล่มรถให้แน่ให้มันอ่อนกันนะเบิดสองคันนะ สั่งหูเรื่องอยู่บ่นี่
จ่อย
เมื่อก่อนรถ
มันออกมาเอากูรถ
แล้วจ่อยจะมานำเจ้า
อืม ข้าวเดียวหนึ่ง
ไปสมัคร
จะคล้องกินนี่ลำห้าเล่งหมูเมื่อนี่
ทำแหละ
สองคันเมื่อ
น้ำแหล่ยาไว้กันแล้วเนาะ ที่จำปาเนี่ยอืม
กระปุ่นเบิดถ้วยหนึ่ง
พูดมกกระโปงหนึ่ง
เดี๋ยวเมื่อเราจะ
ก็พอสิเพชรเป็นตัวน้อยหนึ่ง
อืมอ้ายบ่ถึงเขาเขาเบิดบ่
เจียว บ่ยังลายอยู่นะจัง
อืม
เรื่อง
ทางหมดได้ซะ
พอเจียวสีเพชรไปก่อน
สิไปใส่ก่อนจะผลจุ่มเตะบ้าน ไปเช้า อยากเตะบ้านไปเที่ยวผู้สาว
นะ
โอ้
เออกูใช้ของฝ่ายเองบอก
โอ้เด้อโอ้ ก่อนลูก
สุดยอดเรื่องบักทีเลย
ไปอยู่น้ำอาเลยเป็นผู้เป็นคนนี่ดอก
อืม
มันหยุดยั้งนี่มันอย่างมากเลย
ตื่นเช้าอีกดอก
อืม เรื่องงัวเรื่องกล้วยจะตื่นมาเนาะ
ไปนั่ง
อืม ป่า
แซ่บแฮงเนาะอ้ายผักเตรียมถาดเกือบสิมาเบิด
โอ้โถเสียบไปเสียบเลย เศร้ากินข้าวกับแกงหอยมัน
อืม
อืมเขาคุยคำยังไงเด้อ
แซ่บๆอยู่เฮือจอยมึงกันนะ
ฮะ
แซ่บบ่
แค่อยู่ แต่ว่ากินนิบได้
โอ้มันสุกแล้วเขาคั่น
อืม
มือบอกอลวกอ่ะ
เมื่อเขาคือต้น
โอ้หมูหนูเห็ดดิบเป็นแสะนะคะเจ้า
อืม
เขาจะทำคืออะไร นะใช่
ไปหางมหอยซะเนาะเมื่อยเฮือจอยเฮาหาเท่ามาหลาม
ตากเอาซีนมันห่อผ้าไปกับเจ้า
นั่นแหละนี่หน้า
แม่ได้ อยู่ใช้อาเข้าจะเห็นบ่มีอยู่จะ
ถามเพิ่นไปงุ้มนะฮะ
หึ
มีหัวอยู่
เขาไปงุ้มไปใช้ตะลึกมือน่ะ
นาหัวค่ำ
บ่ตะลึก
นะ
ไปงุ้มใส่ลูกหอยมือน่ะ หอยน่ะ
งมเขา ไปบอกงุ้มมาแล้ว
อื ม
อุ้ยไปหาออกไปหาเงินมาค่อยก็ห่วงอยู่ ให้ห่วง อีแม่อีแม่ไปงมเอาเมื่ออยู่ในหัวได้จนเกือบอยู่ถึงกระตาผู้ใด
ไผอาลินนาเลย ไผอาลิน
มึงว่าแล้วจะลิ้นเสื้อผัว
มักหอยอัน
โอ้ยบอกผมว่าแล้วบอกว่า ห้อยจูบนี่ไร
อัน คือว่าหมอสันน่ะมักหอยในห้วยน่ะบ่ได้อึดเขาว่า
เลิกสิจะห่วงเธอ
หมอยจูบนะ
อืม
มองมีก็มีได้เลย
บ่
เพิ่นเอาห้อยมาจะเอาจะมาค้างท้องมือเหงาขิงชื่อ
แม่น
มาใส่
เน่าไม่ใช่กินเสา ๆโอ้ยไปยังขิงบนเหงาไปใจชุบบริกิน เออ
ลุงแหละเมื่อก่อนเมื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถไปหน่อย
ไม่กินหลับมากเลย
ฝนก็ได้คืบนี่ซื่อเนาะ
อืม
มีแต่คืบนี่ซื่อบ่ตกโอ้ย
เอาอีซื่อ
หมด
แม่น
ตกมากันขาขึ้นขึ้นได้ไทยขึ้นขึ้น
ใช้ไว้แล้วแหละ
มันยากเพิ่น
ตื่นมาก็โลกะเลยเนาะ
มันบ่ไปแล้ว
โลกะแล้วก็ดับ
อืม
มันขา
ก็ยากแต่ฝนบ่ตกเด้อจังว่า
แต่แม่มันก็บ่ได้
นี่มันพี่อ่ำต้นเล็กของท้ายรถ
น้องมิวเลยจังไห้เด้ในน้ำหน้านะ
เหลืออยู่แปด
ก็
จะเห็นหน้าสามธงบ่เจ้านะ
แม่น
โอ้ยน้องมิวเห็นหน้าสามธงปลาลุงเอ้ย
ตะกี้ว่าเสียจะถุงเดียวได้ปะลุง
อืม
แม่เราจะร้ายขนาด
เเรือว่าแต่เรือ
ทงน้อยก็อยากได้ทงนี่ก็อยากได้แม่แล้วนะ
คือน้องมิวอ้วนขึ้นบ่เห็นหน้าลายถงยังหน้าเต็มไปมุยอยู่
แล้วพอพ่อจะเถื่อ
มันหัก
ทงนี่แบบ
คนหักกะเต็มมีก่ายังสีดอีก คนหักกะเต็มสาวเหย
อืม
โอ้
มันก็อ้วนแล้ว
เรา
ยอมแล้ว
เพิ่นเก่ง
ทำใจได้กับแม่แล้วนะ
อืม
มันต้องเยียบขี่ข้ามกันแล้วก็ดอก
ก็จะเห็นหน้าใครเขาได้เลย
อืม น้องเยี่ยมมาไว อ่ายังมาไวอ่าถิ่มซองถงพู
อ่านโอ้ย นั่งเยียบบ่เห็นลายได้ลายทงเดียวพอแล้ว
ถ้าแม่นดูนั่นธงธงเจดำธงเจดำก็สอง
แม่นงามได้ต้น
ห่อหนึ่งเป็นสามบ่ไหวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอิหยังก็แพงเนาะ
เขา เขางามขนาดได้ทง
อืม
มันเป็นนาดีไซน์มาน้อง
ๆบ่ไหวบ่ไหว
ลายดำ
สาวจ่อยแซ่บพี่น้องจ้า
ไหน
เด็กๆก็แซ่บ ต้มปลาเด็กๆก็ห่วย
ร้อนโทรศัพท์
เสียบแห้ง
หม้อนี้ก็สิละลายพี่น้องก็สิมาหาเบิ่งรถเบิ่งเรือก่อน ยันแบบว่าขี่มันก็ยากเนาะต้องเบิ่งมันนำสภาพรถเฮา
เด้อคำถ่ายเด้อเด้อ
ดีมีแฮงเบิดสักคู่สักคน
อืม อืมแซ่บๆ
อ้ายเฮาแซ่บแฮง
เออบ่ลง
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี